ใบมันก็สวยดีอุ้ยงามดูเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่ย่าทำนี่เห็นไหมลูกเนี่ยสวยดีเนี่ย เนี่ยสวยดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวย
ย่าวันนี้จะพามาทำอะไรอะคะ
ทำน้ำหมักเปลือกกล้วย
โอ้ยน้ำหมักเปลือกกล้วยเหรอ ใส่อะไรย่าทำใส่ต้นไม้อะเหรอ
ใส่ต้นไม้
อ่าทำยังไงมีวิธีการยังไง อันนี้คืออะไรอะย่า
ไอ้นี่คือเปลือกกล้วย
อ๋อเปลือกกล้วยใช่ไหมที่เรากินแล้วก็ทิ้งทิ้งใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทิ้งเนาะ
เออที่เออที่นี่เราไม่ต้องทิ้งเรามาทำประโยชน์
อ่าเราก็มาทำไงต่อ อ่าทำประโยชน์เลยทุกคนนี่ก็ทำตามขั้นตอนที่ย่าทำได้เลยนะคะ
เนี่ยทำประโยชน์เนี่ย เนี่ย
นั่นก็คือ ตัด
ตัด
ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่า
แล้วก็หนีบ
หนีบหนีบเข้าไป นี่ก็คือเปลือกกล้วยที่เราทานแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนาะเราจะมาทำน้ำหมักเปลือกกล้วยกันค่ะนะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะ อ่ามีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการหมักไว้ เดี๋ยวย่าจะหมักให้ดูนะคะ ทุกคน นี่คือเปลือกกล้วย กล้วยอะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้อาจจะดำไปหน่อยเนาะย่าเนาะ
ดำไปหน่อย
อ่าเพราะว่าเราทิ้งไว้วันสองวันแล้วนะ อ่าพอดีว่าฝนตกค่ะทุกวันเลยเราเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ แต่ใช้ได้หมดนะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือสดๆหน่อยเนาะเปลือกสีนี่กำลังแบบสวยเลยแล้วมันจะยุ่ยง่ายได้ได้ไวอะนะคะ นี่ด้านหลังมี มีคนให้กำลังใจด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่คนนะเป็นน้องหมามาเฟีย <laughs> มาเฟียมาให้กำลังใจย่านะคะ ก็ตัดตัดไปให้หมดเลยค่ะ ใช้ได้ทุกส่วนเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย พอเสร็จเรียบร้อย ภาชนะที่จะหมักนะคะ อาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วทำไงต่อย่า
ใส่น้ำ
อ้าวเทน้ำลงไปในแก้วค่ะ นี่นะคะ อ่า พอพอประมาณแค่ท่วม อ่า ท่วมไหม
ท่วม
โอเค นี่นะคะ เราจะทำการหมักไว้แบบนี้ ย่าแล้วมันต้องหมักทิ้งไว้กี่วันน่ะ
นี่เราทำแบบนี้แล้วเราก็หมักไว้เจ็ดวันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดวันเนี่ย
อ๋อหมักแบบนี้ไว้เจ็ดวันนะคะทุกคน ก็ส่วนผสมคือน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เปลือกกล้วยเท่านั้นเองค่ะ
เนี่ยเราหมักไว้เจ็ดวันเนี่ยเห็นไหมหน้ามันจะก็จะเปลี่ยน เนี่ย
เออ สีเปลี่ยนจริงๆด้วยย่า ถ้าเจ็ดวันนะคะ สีจะขุ่น
ค่ะ
ขุ่นกว่าเดิม อืม แล้วสีเขาบอกว่ามันจะเหลืองๆเนาะ เหมือนกับเปลือกกล้วยเลยค่ะ
เออมันสีเหลืองๆ
อ่าพอหมักครบเจ็ดวันแล้วทำไงต่อคะ
แล้วที่ แล้วก็เอามาลดไอ้ ต้นไม้ไอ้ต้นไม้ที่มันไม่สวยๆอ่ะที่นี่พอเราลดเข้าไปมันก็สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอย่างนี้ลดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออทำอย่างนี้อ่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็ไอ้ไอ้ใบใบอย่างนี้เหมือนกันพอเราลดไปอ่ะแต่ก่อนมันก็ไม่ค่อยสวยพอเราเอา หมัก กล้วยมาลดแล้วมันก็สวยน้ำหมักกล้วยอ่ะเนี่ย แต่ แต่ให้มันออกสีก่อนเห็นไหมที่ย่าทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ย่าลาดลาดลาดเนี่ย พอยัง กะว่าพอถึงอาทิตย์แล้วมันก็งามงามขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนสีขึ้น เนี่ย มันก็สวยเนี่ยเนี่ยที่ย่าทำเนี่ยที่ย่าทำตัวอย่างให้ดูเนี่ยอยากให้มันงามก็วิธีก็เจ็ดวันลดครั้งหนึ่งถ้ากะว่าอยากให้มันงามดีๆอ่ะ สองวันก็ได้สามวันก็ได้ถ้าอยากให้ดีขึ้นก็เอาเปลือกอ่ะเอาเอาเปลือกใหม่ๆอ่ะพอเราแทะกินเสร็จแล้วเราก็เอาเปลือกมาเลยมาหนีบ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 แล้วก็มาหมักหมักเจ็ดวันแล้วก็มาลดอีกลดอย่างนี้แหละมันจะได้สวยงามดอกไม้เราอ่ะเนี่ยเหมือนญาติ เหมือนญาติสาธิตให้ดูเนี่ยทำอย่างนี้แหละ ถ้ากะว่าเราไม่หมักอย่างนี้ไอเปลือกกล้วยที่เรากินน่ะเรากินใหม่ๆอ่ะเราก็เอามาเลยก็เอามา หั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้เอาเอามาปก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 โคนไว้เลยปกโคนไอ้ดอกไม้เรานี่ปกปกปกไว้เลยพอเรากินเสร็จแล้ว กินใหม่ๆอ่ะเรามาปกได้เลยทีนี้ ต้นไม้เราก็จะสวยงาม ที่ย่าทำไปอ่ะน้ำหมักเปลือกกล้วยนะเนี่ยเนี่ย ที่ย่าทำไปอ่ะ ฝากฝากติดตามด้วยนะไอ้ไอ้ที่ย่าทำวิธีของย่าเนี่ยฝากติดตามด้วย ใบมันก็สวยดีอุ้ยงามดูเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่ย่าทำนี่เห็นไหมลูกเนี่ยสวยดีเนี่ย เนี่ยสวยดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวย เนี่ย งามดีลูก ทำกันดูนะเนี่ย